สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับผมต้องนะครับในเพจต้องรู้สอนทำออนไลน์นะวันนี้เนี่ยนะครับเราจะพูดถึงเรื่องโพสต์นางฟ้าเหมือนเดิมนะจะบอกว่านะครับโพสต์นางฟ้าคือโพสต์ที่ทำเงินให้คุณมหาศาลทำเงินต่อไปเรื่อยๆเคยเห็นไหม ad หนึ่ง ad นะครับยิงเข้ามาหาหน้า wall เรานะครับคนทักเป็นร้อยเป็นพันคนนั่นคือโพสต์นางฟ้าชนิดหนึ่งนะวันนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากมีโพสต์แบบนั้นเป็นของตัวเองผมกำลังสอนวิธีการทำอยู่แล้วแน่นอนครับถ้าเรียนแล้วอยากจะจ้างเราให้บริการเราก็มีบริการนะจ๊ะนะขายของเลยเนาะแต่ว่าวันนี้นะครับจะบอกว่าผมเนี่ยมีการลงลึกโพสต์นางฟ้าไปแล้วสามข้อด้วยกันนะครับวันนี้จะอยู่ที่ข้อสี่และข้อห้านะครับจะบอกว่าใครยังไม่ดูสามข้อแรกให้ไปดูก่อนอย่าเพิ่งดูข้อนี้ถ้ายังไม่ดูสามข้อแรกแล้ววันนี้นะครับผมจะขออนุญาตมัดรวมข้อสี่ข้อห้ารวมกันเนื่องจากว่ามันมีความสัมพันธ์และมีความเกี่ยวข้องกันในระดับหนึ่งเลยนะฮะทั้งหมดห้าข้อเรามาทวนก่อนนะครับข้อที่หนึ่งนะครับคือลูกค้านะครับจะต้องรู้ว่าเขาซื้อของแล้วเขาได้อะไรไปนะครับสินค้ามันคืออะไรสเปคสเปคอะหลักๆนะสองคือลูกค้าต้องรู้ว่าซื้อแล้วได้ประโยชน์อะไรช่วยชีวิตเขายังไงเขามีความสุขยังไงข้อที่สามนะคือลูกค้าเนี่ยต้องรู้ว่ามันคุ้มค่าสุดๆนะครับสุดยอดแห่งความคุ้มค่าและข้อที่สี่มันคือเรื่องของการที่ลูกค้านะครับจะต้องรู้ว่าทำไมเขาต้องซื้อตอนนี้และทำไมต้องซื้อที่นี่นะครับมันเป็นการบีบบังคับให้เขารีบซื้อตรงนี้นะครับและข้อที่ห้าคือการปิดการขายนี่เองนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันข้อที่สี่ข้อที่ห้าผมจะพูดกันก่อนเลยว่า ข้อที่สี่และข้อที่ห้านี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะวันนี้นะครับ Facebook หรือว่าโซเชียลมีเดียจับลูกค้าเราอะจาก interest หรือจากความสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าสนใจอะไรของเราอยู่อย่างเช่นสมมุติผมขายแว่นตาลูกค้าสนใจแว่นตาของผมอยู่นะครับถ้าวันนี้เขาข้ามโพสต์ผมไปนะครับถัดมาอีกโพสต์ถึงสองโพสต์เขาก็จะเจอโพสต์แว่นตาที่มีความคล้ายคลึงกับของผมมากๆซึ่งทุกวันนี้เนี่ย Facebook ฉลาดคือ Facebook รู้แม้กระทั่งว่าแบรนด์อะไรแคปชั่นแบบไหนรูปประมาณไหนวิดีโอประมาณไหนถ้าลูกค้าคลิกเข้าไปดูแล้วเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกัน feed เข้าไปหาเขาเพราะฉะนั้นคู่แข่งเราเนี่ยจากเดิมถ้าเราอยู่ในตลาดนัดเนี่ยบางทีคู่แข่งเราอาจจะมีแค่ร้านหนึ่งสองร้านหรือว่าอยู่กันห่างๆคนละมุมถูกไหมแต่วันนี้ต้องบอกว่าคู่แข่งเรานะครับสิ่งที่ Facebook เขาจัดการก็คือว่า เขาเอาใจ end user เขาเอาใจลูกค้าเรามากๆก็คือว่า เขาเหมือนกับเอาร้านค้าที่หน้าตาเหมือนกันเหมือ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 นกันเนี่ยมาเรียงติดกันไว้เพื่อให้ลูกค้าเดินเปรียบเทียบเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าลูกค้าเดินเข้ามาหยุดที่ร้านเราสนใจเราแล้วถ้าเราไม่รีบปิดการขายเขาสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนครับลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะไปซื้อที่อื่นสูงมากๆแล้วเขาไปดูที่อื่นปุ๊บเนี่ยเขาจะจำเราไม่ได้แล้วทันทีนะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับข้อที่สี่ข้อที่ห้าเป็นจุดสำคัญที่เราจะปิดการขายอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วข้อที่สี่นะครับวันนี้มันคือการที่ว่าทำไมต้องซื้อกับเรานะวันนี้เนี่ยเราต้องหาจุดให้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคทิคต่างๆและวิธีการนี้นะคือการที่ลูกค้าซื้อของเรามีหลายปัจจัยมากปัจจัยที่หนึ่งคืออะไรคือเราไว้ใจได้แค่ไหนความน่าเชื่อถือเนี่ยเกี่ยวนะครับสองคือ ปริมาณเรียกว่าปริมาณ traffic ในในตัวเราในในร้านของเรานะอย่างเช่นสมมุติว่าลูกค้าเดินเข้ามาร้านเราอ่ะ ไม่มีคนเลยนะร้านเงียบหงอยเลยนั่งตบยุงเลยนะครับ ก็มีปัญหาถูกไหมแต่ถ้าลูกค้าเดินเดินผ่านไปบล็อกข้างๆเนี่ยเจอร้านคู่แข่งเราเนี่ยนะฮะแล้วคนแน่นทั้งร้านเลยลูกค้ารู้สึกว่าต้องซื้อร้านนู้นแล้วเขาก็จะลืมเรื่องของราคาโปรโมชั่นความคุ้มค่าลืมอะไรทิ้งไปหมดเลยแล้วก็ไปซื้อคนอื่นได้นะเพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือเป็นเรื่องสำคัญข้อที่หนึ่งนะครับ traffic เป็นเรื่องสำคัญข้อที่สองเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราควรจะทำคือเราต้องบอกให้ได้ว่าเรา แตกต่างอะไรจากร้านค้าร้านอื่น และแตกต่างต้องเป็นการแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ คือแตกต่างมากพอที่ลูกค้าจะไม่ซื้อกับที่อื่นแล้วมาซื้อกับเรา หรือแตกต่างมากพอที่ลูกค้าจะซื้อตอนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับเราหาความแตกต่างได้ไหมอย่างเช่นว่า ผมสมมติผมขายแว่นตาผมจะบอกว่าผมเป็นตัวแทนจำหน่ายแว่นตาแบรนด์เนี่ยนะผมเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยคนเดียวที่อย่างถูกต้องในประเทศไทย ถ้ารอบหน้าเขาไปเจอคนอื่นเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเออหรือว่าคนนี้มันไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายนะ หรือมันเป็นปลายน้ำแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ว่ากันไปแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันต้องเป็นเรื่องที่จริงนะครับห้ามเป็นเรื่องโกหกเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้ารู้ลูกค้ารู้ปุ๊บก่อให้เกิดผลเสียให้กับบริษัทเราแน่นอน รวมถึงถ้าเราจะ force เขาให้ซื้ออีกเราอาจจะเอาเรื่องของโปรโมชั่นมาเล่น ภายในระยะเวลาสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะถึงจะแถมของชิ้นนี้ชิ้นนั้นชิ้นโน้นนะครับหรือว่าเสื้อยืดนะครับถ้าภายในสิ้นเดือนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะก็เราพยายามบีบให้ลูกค้าเนี่ยมีข้อจำกัดทางด้านเวลาและเขาต้องรู้สึกว่าถ้าเขาไม่ซื้อตอนนี้เนี่ยมันจะเสียประโยชน์ ข้อนี้สำคัญนะคือทำไงก็ได้เขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่ซื้อตอนนี้เขาเสียประโยชน์แน่นอน ไม่ซื้อตัดสินใจตอนนี้เขาเลื่อนโพสต์ไปสามสิบโพสต์กลับมาทักใหม่เขาเสียประโยชน์แหละลองคิดดูนะครับแต่ละธุรกิจจะไม่เหมือนกัน แต่โดยคอนเซปต์คร่าวๆเนี่ยมันคือเรื่องของความน่าเชื่อถือหนึ่งเรื่องของโปรโมชั่นหนึ่งและเรื่องของ traffic ในร้านเนี่ยตัวเนี้ยทำให้มันดีไว้นะแล้วสุดท้ายมันจะดีเอง แล้วอันนี้พอผมขอมัดรวมข้อที่ ห้า เลยข้อที่ ห้า มันจะเป็นเรื่องของการปิดการขายการปิดการขายมันคือเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะครับฉะนั้นหนึ่งครับแอดมินต้อง train ให้ดีที่สุดแอดมินต้องพูดให้ดีแอดมินห้ามทะเลาะกับลูกค้าโดยเด็ดขาดนะครับคำว่าลูกค้าเป็นพระเจ้าใครหลายคนบอกไม่เสมอไปนะแต่สำหรับผมนะใน role ของแอดมินที่ปิดการขายตอนนั้นลูกค้าต้องเป็นพระเจ้านะถามอะไรเราต้องตอบให้ได้ สงสัยอะไรเราต้องตอบให้ได้ อยากให้เอาใจอะไรเราต้องพยายามเอาใจให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้โดยที่ธุรกิจเราไม่เสียหายนะเพราะนั้นแล้วนะครับข้อ สี่ และข้อ ห้า สัมพันธ์กัน คือลูกค้าเขาแบบ lead ลูกค้าให้เขารู้สึกว่าตัดสินใจซื้อแล้ว ข้อ ห้า คือเรียบร้อยครับนุ่มๆ ยินดีมากๆ ยินดีต้อนรับยินดีรับใช้จัดมานะครับแล้วก็ที่สำคัญ trick เล็ก ๆ ตรงนี้ก็คือตอบให้เร็ว วันนี้อย่างที่ผมบอกเลยนะ ถ้าเขาทักเรามาปั้ง เราไม่ตอบทันทีนะเขาเลื่อนไปเจออีก feed หนึ่งนะทักอีกร้านไปปั้งอีกร้านตอบทันทีเขาซื้ออีกร้านแล้วนะเรียบร้อยครับไม่ได้ขายของนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแอดมินคือบุคคลสำคัญของร้านค้ามากๆนะครับลองพิจารณาให้ดูดีๆว่าใครจะเป็นคนตอบ ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจอย่าลืมนะครับว่าณตอนนั้นลูกค้าเป็นพระเจ้านะคอนเซ็ปต์ของผมคือ ผมจะทำไงก็ได้ให้ลูกค้าสบายที่สุด ไม่ใช่แค่ตอนนั้นนะของผมตลอดเวลาร้านผมถึงได้เติบโตมาใหญ่ขนาดนี้หลักสิบหลักร้อยล้านไปแล้วนะเพราะอะไรนะเพราะผมคิดแบบนั้นนะแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าแบบมันยุ่งงานมันหนักนะครับเราตอนจังหวะจะปิดการขายเราต้องละเมียดละไมละเอียดอ่อนให้มากที่สุดนะฮะประมาณนี้นะครับสรุปใจความสำคัญข้อที่ สี่ และข้อที่ ห้า จะเป็นจุดที่ direct contact กับลูกค้าและจะเจอลูกค้าตรงๆแล้วเพราะฉะนั้นจุดนี้พยายามนอบน้อมไว้พยายามอ่อนน้อมไว้แล้วก็ทำไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเขาต้องรีบซื้อแล้วตอนนี้นะเราก็จบไปกับโพสต์นางฟ้าแล้วนะครบ ห้า ข้อเมื่อไหร่ ดีเมื่อไหร่นะ คุณได้โพสต์นางฟ้าติดตัวไว้เลย ใครอยากได้ใครอยากประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ อย่าลืมติดตามเพจต้องรู้ไว้ได้เลยนะสำหรับใครที่อยากทำโพสต์นางฟ้านะครับแล้วคิดว่าทำออกมาแล้วมันไม่ work จริงๆนะครับต้องรู้เนี่ยก็มีบริการให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ต้องรู้ขอลาไปก่อนขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมมากยังไงวันนี้บ๊ายบายก่อนครับสวัสดีครับ